เครื่องทำขนมปังอบแบบพิมพ์โลฟได้ไหมเปิ้ลก็เอามาใส่พิมพ์ให้ดูนะคะว่าอบได้ค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ รบกวนกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับเครื่องทำขนมปังนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะนวดนะคะ ด้วยเครื่องทำขนมปังแล้วเราจะอบในพิมพ์แบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์โลฟธรรมดาที่มีฝาปิด นะคะ เราสามารถปิดฝา เป็นพิมพ์ที่มีฝาปิดแบบนี้นะคะนะเป็นพิมพ์เต๋านะคะ เพราะว่า อืม อันนี้เขาขนาดใกล้เคียงกัน จะเห็นว่าความกว้างนี่ เท่าแทบจะเท่ากันเลย นะคะเปิ้ลจะผสมด้วยเครื่องทำขนมปังแล้วจะอบ ในอันนี้ แต่วันนี้พิเศษค่ะ เราจะอบในเครื่องทำขนมปังนะคะ โดย เปิ้ลจะใส่ เข้าไปแบบนี้ วางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปิดฝาอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ สูตรนี้ เปิ้ลใส่นมนะคะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ อันนี้คือวิธีเก็บยีสต์ของเปิ้ลนะคะ เปิ้ลมัดหนังยางธรรมดา ไม่ได้ทำอะไรพิเศษกับยีสต์เลย เพียงแต่เราจะใช้ยีสต์ห่อเล็กๆนะคะ เพื่อให้หมดไวแล้วก็ไม่ อ่า ไม่ต้องเก็บไว้นาน เราจะได้มียีสต์ใหม่ๆใช้เสมอนะคะ อันนี้ห่อนี้ประมาณหนึ่งร้อยกรัม นะคะ เปิ้ลใส่ยีสต์ครึ่งช้อนชาค่ะ ครึ่งช้อนชานะคะ โรยลงไปด้านบนเลยค่ะ เราจะยังไม่ใส่เนยนะคะ เราจะนวดให้เป็นก้อนก่อนแล้วค่อยใส่เนยนะคะ เปิ้ลใส่อันนี้ลงไปในอ่างผสมเลย นะคะ จากนั้นเปิ้ลจะเลือกโปรแกรมโดนะคะ โปรแกรมสิบสี่ จะอยู่ที่เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะ คือนวดแล้วพักแป้งเลยนะคะ ในขั้นตอนเดียวนะคะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีโปรแกรมโดนะคะเปิ้ลกดสตาร์ทเดี๋ยวพอ เอ่อเขารวมกันเป็นก้อนดีแล้ว แล้วเราค่อยใส่เนยทีหลังนะคะ นวดให้ส่วนผสมรวมกันเป็นก้อนก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่เนย กดสตาร์ทเลยค่ะ ตอนนี้นะคะนี่ก็เป็นศูนย์ศูนย์แล้วนะคะ ครบเวลาพักแป้งเป็นพักในเครื่องเลยนะคะ นะ เดี๋ยวเราปิด เครื่อง อ่ะ เอาโดออกมานะคะ เอาโดออกมาเลย ไล่ลมค่ะ เราจะขึ้นรูป เนี่ยจะเห็นว่าพักแป้งในเครื่องทำขนมปังอ่ะเขาร้อนมาก โดจะไม่ค่อยสวย จะเห็นไหมคะว่าโดไม่ค่อยสวย เป็นแบบเนี่ยขัดขาด ใยกลูเตนจะขาดขาดเนี่ย แล้วก็ฟิล์มก็ ประมาณนี้นะคะ นะแต่เขาก็นวดดีใช้ได้ เดี๋ยวเรามา ขึ้นรูปกัน ปุ้นจะแบ่งเป็นสองก้อนนะคะ ปุ้นไม่ได้ชั่งนะคะ กะด้วยตาเลยนะ เดี๋ยวเราจะ คลึงกลมนะคะ แล้วก็พักแป้งให้กลูเตนคลายตัวเอาไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ห้านะคะ พักเอาไว้ค่ะ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ให้กลูเตนคลายตัวก่อนขึ้นรูปค่ะ แป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอามาขึ้นรูปกันนะคะ ปุ้นแบ่งแป้งไม่เท่ากันนะ จะเห็นนะ <laughs> ไล่ลงค่ะ ปุ้นม้วนไม่ยาวมากนะคะ เก็บตะเข็บให้เรียบร้อย นะคะ หนึ่งอัน ตะเข็บนะคะ จากนั้น พิมพ์ อ่า เขาเป็นเทฟลอนก็จริง แต่เปิ้ลก็สเปรย์น้ำมันตลอดนะคะ เพราะว่า กันติด ดีกว่าขนมพัง อืม ใส่พิมพ์ไปเลยค่ะ พักแป้งนะคะ เปิ้ลเอาพลาสติกใส เอาแรปนะคะ คลุมเอาไว้นะคะ เราจะได้เห็นว่าขนมปังขึ้นถึงไหนแล้วนะคะ จากนั้นนี่ อันนี้เปิ้ลถอดปลั๊กแล้วนะคะ ปิด ปิดเครื่องนะคะ นะ พักธรรมดาค่ะ นะ เอาพิมพ์วางลงไปเลยค่ะ นะคะ พักในเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาส่องดูกันนะคะ กะเวลาสักประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ โดยประมาณนะ แล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าขนมปังขึ้นถึงไหนแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะขนมปังก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ นี่อีกประมาณ สองสาม เซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะปิดฝาอบ ถ้าใครอยากได้เป็นทรงหัวกะโหลกนะคะ ให้เขาขึ้นมาอีกสักหนึ่งเซนนะคะ ค่อยวอร์มเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะวอร์มเครื่องเลยนะคะเปิ้ลไปที่ เมนู bake นะคะ คือเบอร์สิบเก้าของเปิ้ลนะคะ นะคะ เปิ้ลตั้งเป็น medium นะคะ นะ แล้วก็เปิ้ลจะเพิ่มเวลาเป็น สี่สิบ นาทีนะคะ โดยที่เราจะวอร์มเครื่องก่อนนะคะ สิบ นาที แล้วพอถึงนาทีที่ สามสิบ นะคะ เราค่อยใส่ตัว ขนมปังลงไปนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะปิดฝาเลยนะคะ เพราะว่าเปิ้ลจะอบเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นะ อันนี้ปิดปิดฝาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ฝาไว้เลย นะคะ ที่ สี่สิบ นาที เดี๋ยวพอครบ พอเวลาเหลือสัก สามสิบ นาที เปิ้ลค่อยเอาพิมพ์ใส่นะคะ เราวอร์มเครื่อง สิบ นาทีค่ะ สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เกือบจะครบ สิบ นาทีที่เราวอร์มเครื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งนาที โอเค นี่ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เราจะอบ สามสิบ นาทีค่ะ เปิ้ลเอา ขนมปังใส่ลงไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่นะ วางให้กลางๆนะคะ กลางๆหน่อยแบบนี้นะคะ นะ นี่ วางไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ อบ สามสิบ นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบเวลาแล้วนะคะ นี่เวลาเป็นศูนย์ศูนย์นะ ปื๊ด เดี๋ยวเอา ขนมปังออกมากันนะคะ ยกออกมาเลย โอเค เรายังไม่ ปิดเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรามา เช็คขนมปังนี่ก็กลมสวยดี นะคะนี่ เปิ้ลใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ นะนี่อุณหภูมิห้องบ้านเปิ้ลคือ สิบเจ็ด องศานะคะ เสียบไปเลยค่ะ เสียบไปตรงกลางว่า ขึ้น โอเค เขาขึ้นไปที่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง โอเค เก้าสิบสาม ไม่หยุดเลย โอเค สุกดีแล้วค่ะ เพราะว่าสูตรนี้ไม่มีไข่นะคะ แล้วก็เนยเยอะนิดนึง แต่ว่าเขาไปถึง เอ่อ นี่ เก้าสิบห้า แล้วเรียบร้อย นะคะ คือสุกดีแน่นอน โอเค เปิ้ลเอาเทอร์โมมิเตอร์ออกเลยนะคะ เดี๋ยว เอาขนมปังออกจากพิมพ์เลยค่ะ ปื๊ด นะคะ เดี๋ยวเราจะพักเขาเอาไว้ให้เย็นแล้วค่อยมาดูด้านในกันนะคะ ยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ และถ้าชอบใจวิดีโอกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ นะ อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ